สอนวิธีลงทะเบียน whitelist กันนะครับ ถ้าเรากดเข้ามาแล้วมันให้ลงนี่คือกรอกชื่อเล่น OC ของเราชื่อในเกมแต่อันดับแรกนะเราต้องเข้าเกมไปสมัครตัวละครกันครับกรอกชื่อไปเลยครับ ผมตั้งเป็น NNG ตอนนี้ตั้งชื่อ role ของเรานะครับ ตั้งแบบ roleplay นะครับ Angel T Angel X ตัวนี้ test เฉยๆนะกดบันทึกชื่อทุกครั้งนะครับให้มันขึ้นเขียวๆแล้วกดเริ่มเกมครับ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านตั้งอะไรก็ได้ครับให้แค่6ตัวเท่านั้นนะครับอ่านดูครับ ผมตั้ง1 2 3 4 5 6ของเราตั้งรหัสของเรานะครับ ไม่ต้องตั้งตามผมกดลงทะเบียนครับ กรุณากรอกรหัสผ่าน 9123456 เป็นรหัสผ่านของเรานะครับ กดล็อกอิน เซิร์ฟเวอร์กรุณากรอกรหัสผ่าน ลงทะเบียนเซิร์ฟเวอร์ มันขึ้นแบบนี้ครับมันยังไม่มี whitelist แล้วก็ ไปตรงนี้ ออกนี่ครับ เอาชื่อตรงนี้มานะครับชื่อตรงนี้ ที่เราสมัครไว้มาที่ Discord ใส่ชื่อ OC ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ชื่อตรงนี้คือ ทำตามนะครับอายุเราอายุเท่าไหร่ก็กรอกไปนะครับ นิสัยบทบาทก็กรอกนิสัยของเราไหมครับบทบาท ตอนนี้ผมเป็นตัวอย่างให้เลยนะครับ ของเราก็กรอกลิงก์เฟซ แล้วก็ไปหาลิงก์เฟซเรามาแล้วก็มาวาง ตอนนี้ต้องวางเป็นลิงก์เฟซนะครับ ลิงก์ Facebook นี่ผม คัดลอกไม่ได้ทำไมวางไม่ได้ของเราเป็นลิงก์เฟซของเรานะครับ ตอนนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะก็ตามนี้ครับชื่อเล่น ชื่อในเกม อายุ บทบาทนิสัยนี่เป็นลิงก์เฟซนะครับ นี่ผมยกตัวอย่างให้ดูผมวางไม่ได้ กดส่งเลยครับ มันก็จะส่งมารอแอดมินตรวจสอบ ผมแล้ว ก็แค่นี้ครับรอแค่แอดมินตรวจสอบเลยแล้วผม มาตรวจสอบว่าเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ผมก็จะ ให้ whitelist รอผมยืนยัน whitelist ให้ก็เข้าเกม เดี๋ยวผมลองยืนยัน whitelist ให้ดู ถ้าคนได้ whitelist แล้วก็จะเข้าได้ประมาณนี้ โอเค ผมได้รับ whitelist เรียบร้อย ถ้าได้รับ whitelist แล้วเราจะเห็นห้องในดิสทั้งหมดเลยนะครับ มันจะได้เขียนห้องอัตโนมัติเลย ลองเข้าเกมดูว่าจะได้ไหม โอเค ลองเข้าดูนะครับ โอเคแค่นี้ได้แล้วครับ ก็จะได้สมัครตัวรหัสเพศชายก็เป็นเพศชาย ก็จะเข้าเลย ของก็จะเข้าตัวให้เลย ของและประมาณนี้ พวกรถพวกอะไรก็เข้าตัวให้เราเลยครับ เงินในตัวเงินในธนาคาร โอเคนะครับ